วันนี้ผมมาเฉลยครับว่าทำยังไงให้มันแตกนะครับ เพราะว่าผมถามไปในเพจแล้วผมจะแจกของนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่แตก มันไม่แตกเลยผม drop คอนกรีตนะครับ สามสิบ ครั้งไม่แตก เอารถสกูตเตอร์เหยียบไปเหยียบมาไม่แตกครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงไป
ล่วงอีกนะพี่ล่วงอีกล่วงโอ้
โอ้ยไม่ได้ไปสักที ง่ายๆเอาสัก
เฮ้ยเบรกไม่อยู่โอ้โห
ก่อนนะ สามเซนเท่านี้ หนึ่งสอง สาม หก หนึ่งสอง อือหือแตกว่ะ
ลอยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ นี่ราคาตอนนี้ใส่โค้ดลงเหลือ ห้าพัน กว่าบาทเองนะ มันจะมีตัว ห้าจี ด้วย ก็เหลือประมาณสัก หกพัน นิดๆนะครับ แข็งแรงมากทนทาน เพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยได้รับ เอส จี เอส ระดับ ห้า ดาวเลย คือองค์กรที่เขารองรับมาตรฐานเลยเนี่ย คือไม่ใช่มันไม่แตกนะ มันมีสิทธิ์แตก แต่มันหมายถึงว่ามันทนเวลาเราเอาไปใช้งานทั่วไปเงี้ย มันก็แบบว่ามันถึกไง เวลาลูกเล่นลูกโยนลูกอะไรเงี้ย เราไม่ต้องมาเป็นห่วงมันอะไรเงี้ย แต่นี่ผมไป drop กับพื้นคอนกรีต ซึ่งจริงๆแล้วรุ่นเนี้ยเขาเคลมไว้ สอง เมตร แต่เขาเคลมไว้ สอง เมตรกี่ทีมันน่าจะไม่เกิน สิบ ที แต่เราทำเกินนั้นคือเราก็ drop สัก สอง เมตรเนี่ยแหละ อันนี้ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า drop สอง เมตรเงี้ย drop ลงพื้นปูนเลยนะ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทำตกสกูตเตอร์เหยียบ เอาไปเล่นน้ำโคลนนะ คือมันทน แต่ว่ามันมีสิทธิ์แตกไหมมันมี แต่มันทนมาก ผมว่าตอนนี้ถ้าเป็นมือถือบาร์ไทยที่เป็นทรงอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบเป็น rugged หรือใส่เคสหนาๆเนี่ย นี่น่าจะทนที่สุดละ แล้วแบตมันเท่าไหร่ หกพันห้าร้อย สามวันยังไม่หมด ตั้งแต่เสาร์ที่แล้ว จนมาเมื่อวานแบตเพิ่งจะหมด แต่ต้องเข้าใจกันว่าเรา standby ไว้นะเออแล้วเราก็ต่อเน็ตเอาไว้ แต่ก่อนหน้านั้นเราก็เล่นเราก็รีวิวไว้นะครับ แล้วพอมัน standby แบบมันอึดมาก หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ในตัวบางขนาดนี้อ่าแล้วจอมันดีมากมัน soft ตา มันมีระบบ ดี ซี dimming ซึ่งผมก็ทำการ test มาโดยเครื่องวัดเนี่ย มันขึ้นขีดเขียวเกือบสุดกราฟตรงมุมเลย ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย มัน soft ตาในการเล่นดีนะครับ เนี่ยซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อใช้เองก็ได้ในการแบบเสพโซเชียลหรือว่าเล่นนานๆเนี่ยมัน soft ตา Honor เอ็กซ์ เจ็ด ดี ครับ โหทนสุดๆเนี่ยผม drop ไปเงี้ย คือแบบ โหดมากไปดูรีวิวได้เลยฮะว่า